สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้คิมจะมีสาระดีๆ เคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวหน้า ดูแลผิวแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครเคยมีปัญหารักแร้ดำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอคัน คันมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นผื่นแดงนะคะ ใครเคยมีปัญหาหรือมีอาการ แบบนี้นะคะ คิมแนะนำว่า คุณอาจจะแพ้โรลออน หรือว่าเป็นสเปรย์ดับกลิ่น หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เราใช้ในการระงับกลิ่นกายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดกับคิมมาก่อนค่ะเพื่อนๆ คือคิมเป็นเยอะมากค่ะ คือแดงแล้วก็แบบว่าคันมากค่ะเพื่อนๆ คันตลอดทั้งวันเลยค่ะ ยิ่งเวลาเหงื่อออกนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งแบบรู้สึกคันมากนะคะ แล้วก็ ที่เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นผื่นแดงค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณรักแร้เรานะคะ แดงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ และทีนี้คิมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเรา แพ้โรลออนยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะ คิมก็เปลี่ยนไป เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็ยังเป็นผื่นแดง ก็ยังมีอาการคันแพ้ และทีเนี้ย ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรอยดำค่ะเพื่อนๆ ตามรอยพับหรือว่าใต้วงแขนเราอะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมี เป็นรอยดำค่ะเพื่อนๆ สีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะ เกิดจากการแพ้โรลออนหรือว่าผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายค่ะเพื่อนๆ คิมก็เลยไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง เพราะว่าตอนนั้นคือเปลี่ยนมาทุกยี่ห้อค่ะเพื่อนๆ ที่เขาบอกกันว่าฮิต ที่เขาบอกกันว่าดีตามท้องตลาดค่ะ คือเราลองใช้หมดแล้ว ผลสุดท้ายเราก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลย ปรึกษาคุณหมอค่ะเพื่อนๆ ถึงได้รู้ว่าคิมเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆ ตรงรักแร้เรานะคะเพื่อนๆ แพ้แอลกอฮอล์ มันเลยทำให้อากาศ ทำให้ตรงบริเวณใต้รักแร้เราอะแสบคันแล้วก็แดงค่ะเพื่อนๆเนาะ ผลิตภัณฑ์ที่ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมบางชนิดอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าใส่น้ำหอมเยอะเกินไปค่ะเพื่อนๆก็อาจจะมีส่วนได้ นะคะ คิมก็เลย ตอนนั้นก็คือหยุดใช้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆหยุดใช้ โรลออนมาประมาณเกือบเดือนค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะรักษา อาการแดงอาการคันของ ใต้วงแขนหรือว่ารักแร้ของเราอะค่ะเพื่อนๆก็จะใช้เป็น ตัวสารส้มอะค่ะเพื่อนๆนะคะ จะใช้เป็นตัวสารส้มค่ะเพื่อนๆก็คือหลังจากที่คิมอาบน้ำเสร็จคิมก็จะใช้สารส้มอะค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ทาแป้งก็จะเป็นแป้งเด็กค่ะเพื่อนๆเพราะผู้หญิงเราเวลาเราไปทำงานนะคะมันก็ต้องแบบมีความมั่นใจใช่ไหมคะเพื่อนๆเนาะคิมก็เลยใช้สารส้มค่ะก็อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจากที่เป็นผื่นแดง แล้วก็หายไปค่ะอาการคันนั้นก็หายไปแต่อาจจะยังมีรอยดำนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเกิดจากอาการอักเสบของผิวเราอะค่ะคือมันมีการเสียดสีของเสื้อเราด้วยแล้วก็เราคันใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็เกาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีการเสียดสีมันก็เลยทำให้มีรอยดำค่ะทีนี้ พี่สาวอะค่ะพี่สาวคิมก็เลยแนะนำว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมันเป็นแบบสมุนไพรนะลองเอามาใช้ไหมถ้าหนูแพ้แบบว่าพวกแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมที่มีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็เลยแนะนำค่ะเพื่อนๆคิมก็เลยได้เป็นตัวนี้ค่ะ เต่าเหยียบโลกนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะคิมใช้ตั้งแต่เป็นรุ่นแบบ original รุ่นแบบแรกๆที่เป็นกระป๋องที่แบบว่าที่ไม่ใช่กระป๋องแบบนี้นะคะเพื่อนๆคือใช้ตั้งแต่รุ่นนั้นเลยค่ะเพื่อนๆคือใช้มา น่าจะ10กว่าปีได้แล้วมั้งค่ะเพื่อนๆน่าจะ10 11 12 ปีแล้วมั้ง คิดว่านะคะคิดว่า น่าจะ มาประมาณนั้นละค่ะใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยค่ะเพื่อนๆตั้งแต่กระป๋องละ29 บาทนะคะเพื่อนๆเนาะคือตั้งแต่มีแค่สีเดียวกลิ่นเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นส่วนผสมของสมุนไพรนะคะคิมก็แบบใช้ตัวนี้มาก็ถือว่า ดีแบบ สำหรับคิม มากนะคะเพื่อนๆดีมากเลยเพราะว่าคือบางที เราแบบ แพ้พวก แอลกอฮอล์แพ้พวก น้ำหอมก็จริงแต่ว่า ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็ต้อง ระวังเราก็รู้สึกว่า มันไม่มีความมั่นใจอะค่ะเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะเนาะเราก็เลยได้เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจาก ธรรมชาติของเรานะคะเพื่อนๆจากสมุนไพรของเราเนี่ยค่ะคือดีจริงๆหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาได้เลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้คือแบบ ยกรักแร้โชว์แบบ ไม่ต้องอายเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ขาวใสแน่นอนค่ะ <laughs> สำหรับ เตาหยดโลกนะคะเพื่อนๆอันนี้คิมก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะเนาะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าใครเคยมีปัญหาเดียวกันกับคิมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพื่อนๆคือ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่มั่นใจนะคะทุกคนยิ่งแบบผู้หญิงเรานะคะ เราต้องมีใส่เสื้อแบบแขนกุดใส่เสื้อโชว์อะไรนิดนึงเนาะเพื่อนๆเวลาเรายกแขนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมคะ แต่พอเราหายจากอาการที่เราเป็นจากอาการที่เราแพ้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเราก็มีความมั่นใจที่จะแบบว่ายกแขนหรือเวลายกของหรือว่าเราไป เดินทางโดยสารสาธารณะค่ะเพื่อนๆเนาะต้องแบบว่าโอ้โหโหนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเราก็มีความมั่นใจค่ะเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เดียวกันกับคิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คิมด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีกลิ่นเท้านะคะ เพื่อนๆสามารถทาเท้าเราได้นะคะ หรือไม่ก็เอาโรยๆตรงรองเท้าเราข้างในรองเท้าเราอะค่ะ เพื่อนๆได้เหมือนกันนะคะระงับกลิ่นเท้าได้ด้วยนะคะ สูตรนี้ค่ะเพื่อนๆสำหรับเกาเหยียบโลกนะคะ มีสีนี้สีม่วงสีชมพูค่ะ มีหลายสีนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่คิมก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็นส่วนมากเนาะตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ